สวัสดีค่ะ แหม่มก็จะตามผลมาให้เพื่อนๆดูนะคะ จากแรกๆที่ไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ค่ะเป็นไงบ้าง เห็นไหมดูรกๆมาก <laughs> แต่บอกได้เลยนะคะว่ามีทุกอย่างเลยค่ะอยู่ในนี้ปลูกสมุนไพรผสมกันก็แมลงก็จะน้อยหน่อยนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ มีผักชีฝรั่งด้วยนะ นี่ค่ะใกล้ๆนะคะ มีแมงลักบัวบกผักชีฝรั่งค่ะ ขึ้นช่าย กุ้ยช่าย มีหมดเลย เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแหวกให้ดู ผักชีฝรั่งก็อยู่ในนี้เนี่ยค่ะ งามมาก นี่ใบยาวมากเลยค่ะ เห็นไหม จากรูปที่แหม่มให้ดูนะ เมื่อกี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ กลายเป็นมุมอาหารไปแล้วค่ะ
แล้วนี่ก็คือกระบะปลูกผักนะคะ ที่แหม่มทำจากอิฐบล็อกค่ะ
ว้าว เป็นไงคะ เป็นไง โตขึ้นเยอะแยะเลยเนาะ เห็นไหม มีผักเต็มไปหมดเลยค่ะ มีหลายชนิดเลยค่ะ นานาพันธุ์ กลายเป็นแหล่งอาหารอีกแล้วค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินเลย ดูสิเขียวเขียว
นี่ค่ะ ผักชีฝรั่งเยอะแยะมากมาย ผักชีไทยขึ้นช่ายนะคะ โอ้ กะเพราค่ะ กะเพราจากการปักชำ แมงลักจากการปักชำนะคะ ก็สวยงามดีค่ะ แล้วนี่นะคะจากราวราวตากผ้านะคะ จากที่ไม่มีสีเขียวเลย เราก็มาปลูกต้นตำลึงกับต้นน้ำเต้านะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เขียวงามแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ จากที่ดูรูปไป ตอนนี้แอบมีมะระแล้วค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ลูกมะระนะคะ แล้วก็ยอดตำลึงค่ะ เก็บไปทำอาหารได้นะคะ ทำให้ลูกน้อยกินค่ะ
และนี่ก็คือรูปวันที่เราเริ่มปลูกถั่วกันนะคะ
ค่ะ นี่แหม่มก็ยืนในบ้านนะ ก็เนี่ย <laughs> ยืนอยู่ริมหน้าต่าง จะเก็บถั่วพู นี่ค่ะ เห็นไหม เก็บถั่วพู เอาไปทำอะไรกินดีเอ่ย นี่ นู่นตรงโน้นก็มีค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะ นี่ค่ะ ที่เราปลูกกัน อันนี้ปลูกในถุงดินนะ เห็นไหม ปลูกในถุงดิน อ่า ได้ฝักแล้วค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ถั่วพู ถั่วพู เอ๊ะ เก็บไปทำอะไรกินดีนะ ได้ข่าวว่าที่ไทยแพงเหรอคะ เห็นว่าโลละหลายร้อยเลย นี่ค่ะ ติด ติดฝักขึ้นไปเยอะแยะเลย นี่ค่ะ นี่ยังติด แล้วก็นี่มีดอก อ่าเมื่อกี้นี้ที่เราดูกันจากข้างในนี่อยู่นี่ค่ะแหม่มปลูกไว้กันแดดด้วยนะคะ แล้วก็กินได้ด้วย อ่า เดี๋ยวจะเด็ดไว้ทำอะไรกินดีเอ่ย อืม เดี๋ยวนึกเมนูก่อน อ้าว นี่เจออะไรมาแอบมองกันเนี่ย อะ อะหนอนอะไรนะ เอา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 หน้าใส่มุ้งลวดทำไมลูก มันสกปรกไม่เอา โนอาจางมันสกปรกนะคะ รู้หรือเปล่า อืม ไอ้เจ้าหนอนนี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่มก็จะเก็บละ อืม ยำถั่วพูก็ดีเนาะ โอเค เนี่ยค่ะ ยังเขียวสด อันนี้มะเขือในกระถาง เดี๋ยวตัดใบออกนิดนึง เขาจะได้รับแดดนะคะ พอรับแดดแล้วก็จะได้ออกลูก โอเค อุ้ย ดอกมะลิ เก็บดอกมะลิให้ไอ้เจ้าเมียงดีกว่า หอมหอมเลย หนาวก็ไม่ตาย <laughs> เอาไว้นอกบ้าน ยังจะรอดได้อีกนะคะเนี่ย <laughs> แอบส่องผักอยู่เนี่ยนะคะ วันๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค ไปหาไอ้เจ้าเมียงกันแล้วเดี๋ยวจะเก็บถั่วพูแล้ว น้องจังจ๋า แม่เก็บดอกมะลิมาให้หนู เอาเปล่า โอ้โห หนูจังร้อนหัวแฉะเลย หนูจังเอาเปล่าล่ะ เอาเปล่าล่ะ ดอกมะลิ เอาเปล่า เอาเปล่า หอมหอม หอมก่อน หอมก่อน หอมสิ ไม่ใช่กัดนิ้วแม่ <laughs> อะ อะ มันกินไม่ได้ แม่โรยมะลิใส่หนูเลยนะ <laughs> เล่นดอกมะลิเต็มเลย เห็นไหมคะ พืชผักสีเขียวเนี่ยเนาะมันทำให้อยากปลูกเนาะ เดี๋ยวร้อนหน้า เดี๋ยวก็คิดละ เดี๋ยวจะปลูกอะไร ตำแหน่งไหนดี จะหาพืชพันธุ์ใหม่ๆ เดี๋ยวเพื่อนแหม่มจะเอาข่ามาให้ด้วยนะคะ ข่ากับมะกรูดนะคะ เดี๋ยวท่านี้ก็จะทำคลิปเพาะมะกรูดให้เห็นชัดๆนะคะ จะได้เพาะกันได้เนาะ จะได้มีทานในต่างแดน เมี่ยง นี่นี่นี่ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายก่อน เมี่ยงเอ๋ย เอาแล้ว เอาแล้ว สนุกแล้ว สนุกแล้ว เล่นใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เมี่ยง อืม สนุก